สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ คำทำนายโหรฟองสนานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิธีกรถามว่าครึ่งปีหลังเดือนไหนแรงสุด โหรฟองสนานตอบว่าครึ่งปีหลังรัฐบาลเขย่าและจะจบเดือนธันวาคมแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจถึงคัดท้ายไม่ดีแต่วันนี้มีโอกาสต้มยำกุ้งรออยู่ยืนยันและเรื่องที่น่ากลัวที่สุดคือตายหมู่เจ็บหมู่เศร้าโศกหมู่เกณฑ์นี้กลับมาอีกรอบหนึ่ง เริ่ม ยี่สิบหก สิงหาคม หกเจ็ด ถึง สิบเก้า ตุลาคม หกเจ็ด และอื่นๆต่อไปนี้น่ะของจริงมาแล้ว และเป็นห่วงด้วยว่าปลายปีอาจจะมีอุบัติเหตุทางเครื่องบินอุบัติเหตุใหญ่สูญเสียใหญ่เศร้าโศกใหญ่ในระดับโลกต้องบันทึก สมัยก่อนเคยร้ายแรงที่สุดในดวงเมืองแบบนี้ สัมพันธมิตรเอาระเบิดมาโยนใส่หัวคนกรุงเทพ และปรากฏการณ์ที่ใหญ่ที่สุดที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยแต่เกิดขึ้นถี่มากปรากฏการณ์ฝนตกขี้หมูไหลคนอะไรเกิดขึ้นกลางเมืองเต็มไปหมด ที่เราไม่อยากเห็นไม่อยากดูโผล่ขึ้นมา และด้านบวกถ้าทำดีๆเศรษฐกิจจะคึกคักปลายปีชั่วคราว คำถามถัดมา คุณพิธาถูกยุบพรรคและตัดสิทธิ์ทางการเมืองไหม โหรฟองสนานตอบว่า ถูกแทบจะไม่มีทางเลือกก็ขอให้กำลังใจแต่หลังจากนั้นเขาจะประสบความสำเร็จเช่นตั้งพรรคใหม่ คำถามถัดมา ดวงเขาตั้งพรรคใหม่เขาจะดีใช่ไหม โหรฟองสนานตอบว่าชีวิตเขาจะได้ไปเล่นในสนามที่สูงกว่าเดิม คำถามถัดมาพรรคใหม่ที่จะตั้งและประชาชนจะโอเคกว่าเดิมใช่ไหมโหรฟองสนานตอบว่า มันน่าจะมีเพราะ ตั้งนานแล้วที่จิตใจคนในเมืองนั้นเปลี่ยนไปเยอะเพราะมฤตยูทับอาทิตย์ดวงเมืองจิตใจไม่แบบเดิมแล้วคืออย่างน้อยน่ะก็ล้ำสมัย เขามองในเรื่องอะไรใหม่ๆ ก็ลองดูก็แล้วกันพรรคการเมืองมันล้มและเกิดใหม่ได้ตลอดเวลาหวังว่าจะใช้ฝีมือมาเล่นกันดีกว่าที่มีการปฏิวัติกันก็สู้กันในคูหาแฟร์ๆเปิดคำทำนายโหรวารินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟังแล้วขนลุกทุกเรื่องจับตาการเมือง ที่ข่วงพระเจ้าล้านนาตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นายวารินบัววิรัตเลิศหรือโหรวารินโหรชื่อดังเจ้าของฉายาโหรคมช ประธานมูลนิธิบัววิรัตเลิศและประธานมูลนิธิข่วงพระเจ้าล้านนา นำนิมนต์พระสงฆ์ประกอบพิธีทำบุญและไถ่ชีวิตโคกระบือเนื่องในวันกองทัพไทย ปฐมฤกษ์เปิดสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมพื้นเมืองล้านนาในพื้นที่ข่วงพระเจ้าล้านนา คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของโหรวาริน ภายหลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีกรรมต่างๆแล้ว เมื่อสอบถามถึงสถานการณ์และเหตุการณ์บ้านเมืองของประเทศไทยนั้น ทางโหรวารินเปิดเผยว่า เบื้องต้นยังคงยืนยันตามนิมิตที่ตัวเองได้เคยบอกไว้ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาว่า เมื่อย่างเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว หลายสิ่งหลายอย่างจะดีขึ้น ตามลำดับไปสู่ยุคศิวิไลย์ คำทำนายเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองจับตาเมษายน ผู้นำที่แท้จริงจะปรากฏ สำหรับการเมืองนั้น โหรวารินระบุว่า ผู้นำประเทศและรัฐบาลในปัจจุบันนั้น ถึงแม้ว่าจะทำดีอยู่แล้ว แต่ก็ยังไม่ดีที่สุด และยังไม่ใช่ผู้นำตัวจริงที่จะนำพาประเทศไทยไปสู่ยุคศิวิไลย์ โดยมองเห็นว่าหลังจากเดือนเมษายน หกเจ็ด เป็นต้นไป ผู้นำที่แท้จริงที่มีหน้าที่ทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำพร้อมกับคณะผู้บริหารใหม่ ซึ่งในการเปลี่ยนผ่านดังกล่าวนี้ จะเป็นไปด้วยความยินยอมพร้อมใจร่วมกันของทุกฝ่าย และ ปราศจากความขัดแย้งหรือความรุนแรง เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญทั้งนี้ ยังไม่ขอระบุว่าผู้นำตัวจริงคนที่ว่านี้เป็นผู้ใด บอกได้เพียงแต่ว่าเป็นผู้ชาย เวลานี้อยู่ในประเทศไทย และเป็นคนที่เห็นหน้าค่าตากันอยู่แล้ว ความคืบหน้าเกิดขึ้นจริงแล้ว หมอนิดทำนายดวงเมือง แม่นอย่างกับตาเห็น ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น สำหรับเรื่องราวต่อไปนี้ หมอนิดทวีกุลกิจ หมอดูชื่อดังได้โพสต์ข้อความระบุว่า ทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เศรษฐกิจว่าแย่แล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมะโรงขอให้ทุกคนนั้น เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ดี เพราะเศรษฐกิจนั้นจะดิ่งเหียวลึกหนักกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสียอีก บริษัทโรงงานนักธุรกิจ ห้างร้านต่างๆ จะร้องอดอวยไปตามๆกัน บริษัทโรงงานบางแห่ง ถ้าไม่ปิดกิจการก็คงจะต้องลดจำนวนพนักงานลง อาชีพที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด ก็คือร้านทอง ร้านจิวเวลรี่ และสินค้าฟุ่มเฟือยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ธนาคารยังต้องตามยึดรถยึดบ้าน หรือคอนโดอีกจำนวนมาก คนจะตกงานอีกจำนวนไม่น้อย คนจบใหม่ก็หางานทำยาก เชื่อว่ามีคนจำนวนไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้รับผลกระทบกับเศรษฐกิจในรอบนี้ และอีก ห้าถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่มีฐานะปานกลางก็ยังไม่เดือดร้อน นอกนั้นโคม่า อาการน่าเป็นห่วง เหมือนไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต เงินเฟ้อเงินฝืดจะรุนแรงมากขึ้น ขอให้ระมัดระวังกันให้มากๆ ยิ่งถ้าผู้นำประเทศไปกู้เงินมาแจกชาวบ้านที่มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไป หัวละ หนึ่งหมื่น บาท อนาคตอันใกล้นี้ ประเทศไทยน่าเป็นห่วง เกรงว่า หนี้ประเทศจะเพิ่มสูงขึ้น หนี้ครัวเรือนก็จะเพิ่มสูงขึ้นเช่นกัน เศรษฐกิจจะฟุบยาวไปอย่างน้อย สองถึงสาม ปี รวมทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วย นารีกู้แผ่นดิน วันชัยเปิดดวงอุ๊งอิ๊ง นารีกู้แผ่นดินเชื่อ เป็นนารีดาวรุ่งพุ่งแรงทางการเมือง สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวันชัยสอนสิริ โพสต์ข้อความลงในเพจ ทนายวันชัยสอนสิริ ถึงดวงนายกอุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตร โดยระบุว่า หลังจากสภาได้โหวตให้คุณอุ๊งอิ๊ง เป็นนายกรัฐมนตรี ก็มีหมอดูหลายคน หลายสำนักออกมาพยากรณ์กันเยอะแยะ ส่วนใหญ่ ร้ายๆ หายนะทั้งนั้น เช่น เป็นมรณะวินาศ จะเกิดการแตกแยกพลัดพรากจากกัน ล่มสลายเกิดวิกฤต ชนิดถึงขั้นติดคุกติดตาราง โอ้โห ดวงคุณอุ๊งอิ๊ง ดูช่างหนักหนาสาหัสสากรรจ์เสียเหลือเกิน แล้วมันจริงแน่หรือเปล่า ถ้าไม่ได้เป็นนายก ดวงมันจะเป็นเช่นนี้หรือไม่ หรือว่าคนพวกนี้มีอคติเกลียดคุณทักษิณเลยลามไปถึงคุณอุ๊งอิ๊ง ทั้งคำพยากรณ์และความรู้สึกจึงอยากให้โน้มไปเป็นเช่นนั้น คุณอุ๊งอิ๊งเกิด ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ตรงกับวันพฤหัสบดีเดือนเก้าปีขาน ผมขอพูดเฉพาะดาวใหญ่ๆ ในชะตาชีวิตฐานดวงของเขานั้น ดาวเสาร์เป็นราชาโชค จะได้รับราชการมีตำแหน่งสูงเด่น ได้รับความนิยมชมชอบ จากหน้าที่การงานอายุยืน ส่วนดาวอาทิตย์เป็นเกษตร มีวาสนาสูงส่ง เกียรติยศโด่งดัง มีอำนาจเด็ดขาดชนะศัตรูหมู่มารทั้งปวง นับแต่เดือนเกิดเป็นต้นไปนั้น ในอีกสองปีเจ็ดเดือน ทั้งดาวเสาร์และดาวอาทิตย์ จะเสริมส่งให้มั่นคงยิ่งใหญ่ ไร้อุปสรรคและปัญหา หากเป็นชาย เขาเรียกว่าบุรุษพลิกแผ่นดิน หากเป็นหญิงเขาเรียกว่านารีกู้แผ่นดิน